นี่วันนี้เราก็ไม่ได้มาพูดอะไรแต่ว่ามาโชว์วิวมันสวยมากก็เลยอยากให้ทุกคนเห็น เดี๋ยวเอาไว้ข้าง วันนี้วันหยุดเลยมาขับรถเที่ยวนี้เห็นม้าไหมม้าหรือล่อก็ไม่รู้โอ้ เนี่ยแหละพอเห็นอะไรสวยๆนี่มันก็อดพูดไม่ได้เนาะ เนี่ยแหละความสุขที่ บางทีเราก็ไม่ต้องไปหาจากไหนไกลเนาะถ้าเราเห็นอะไรสวยๆงามๆอย่างนี้มันก็เป็นความสุขให้กับตัวเองได้ จงจำไว้ว่า คุณควรเป็นความสุขให้ตัวของคุณเองเนาะเพราะถ้าคุณไม่เป็นความสุขให้ ตัวเองเนี่ยพลังใจของเรามันจะหาได้ยากเราก็จะต้องไปหาจากสิ่งภายนอกตลอดอย่างเช่น การที่ต้องเข้าไปเล่นโซเชียลต้องไปดูหนังฟังเพลงไปทำนั่นทำนี่ซึ่งมันก็อาจจะสูญเสียเงินสูญเสียเวลาเนาะแต่ถ้าคุณ เป็นกำลังใจให้ตัวเองบ่อยๆหรือว่า หาสิ่งเล็กๆน้อยๆให้มันเป็นความสุขให้ตัวเองบ่อยๆเนี่ย มันก็จะค่อยๆมีพลังใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะอย่างที่บอกว่าถ้าเราไปโฟกัสแต่สิ่งดีๆสิ่งไม่ดีมันมีอยู่แล้วแน่นอนเรารู้เพราะโลกเรามันก็มีสิ่งดีกับไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเป็นคนเลือกโฟกัส แต่สิ่งดีๆเห็นแต่สิ่งดีๆเนี่ยแหละค่ะชีวิตคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็คุณก็จะเป็นคนที่มีความสุขง่ายขึ้น เนาะในซูมอ๋อซูมไม่ได้ บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวถ้าเจออะไรสวยๆจะเอามาฝากอีก อีกค่ะ